สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้เป้พามาดูล็อกละ1ไร่นะคะติดถนนด้านเดียวค่ะ นี่ค่ะ แต่ละล็อกมีความสวยงามนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หน้ากว้างพอดีเลยนะคะแล้วก็ความลึกก็พอดีน่าอยู่อาศัยน่าทำ พวกแบบโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดเช็คอินสวยๆเพราะวิวเขาล้อมรอบเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ วิวเขาจะล้อมรอบเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำไฟ ถนนคอนกรีตนะคะ เนี่ยค่ะ ทางเราทำให้นะคะ แล้วก็ท่อระบายน้ำทิ้งนะคะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ตอนนี้จะเหลือไม่กี่แปลงแล้วนะคะไม่กี่ล็อกด้วยนะคะ มีทั้งราคาสดและราคาผ่อนนะคะสามารถติดต่อสอบถามเรากันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือเป็นตัวแทนนายหน้านะคะก็ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีฝั่งหนึ่งไร่ติดถนนสองด้านนะคะติดถนนสองด้านคือฝั่งด้านนู้นนะคะกับฝั่งด้านนี้ เนี่ยค่ะเลขติดถนนสองด้านเสาไฟก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเหลือฝั่งละ1ไร่เสาไฟนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สวยทำเลดีวิวเขาท้องมังกร วิวเขาล้อมรอบ ด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะคะนี่ค่ะด้านเขามีองค์พระด้วยนะคะนี่ เนี่ยค่ะองค์พระ3องค์นะคะ นี่ทางเนี้ยจะเป็นทิศเหนือนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆ ทางนี้ จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ เนี่ยค่ะทางเนี้ยจะเป็นทิศตะวันออกวิวเขาตรงนี้นะคะทิศตะวันออก แล้วขยับไปอีกหน่อยจะเป็นเขาลูกนู้นนะคะตรงบ้านสีขาวจะเป็นทิศใต้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ จะเป็นทิศตะวันตกทางนี้จะไปโครงการช่างหัวมันได้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยวิวเขาจะล้อมรอบค่ะ อยู่แล้วเฮงๆรวยๆนะคะ ล็อกละ200ตารางวาก็สวยนะคะสวยทุกล็อกเลยไม่รู้จะเลือกแปลงไหน เนี่ยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าทักไลน์เบอร์โทร ของเพจเป้เข้ามาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ